ในทุกครั้งที่เสียงปืนดังขึ้นตามแนวชายแดน คนที่ตื่นขึ้นมาพร้อมความกลัวไม่ใช่ผู้นำประเทศ แต่คือชาวบ้านผู้ทำมาหากินอยู่กับผืนดินชายแดนมายาวนาน พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า สงครามที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไร ใครสั่ง และใครเป็นคนได้ประโยชน์จากมัน การปะทะทางทหารตามแนวชายแดน มักถูกอธิบายว่าเป็นเรื่องความมั่นคงแห่งรัฐ แต่เมื่อมองลึกลงไป จะพบว่าบางครั้ง มันคือความมั่นคงของผู้มีอำนาจหลังฉาก มากกว่าความมั่นคงของประชาชน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา พื้นที่ชายแดนไทยกลายเป็นดินแดนเศรษฐกิจนอกบัญชี ที่รัฐควบคุมได้แค่บนเอกสาร แต่ไม่ใช่ในความเป็นจริง เขตบ่อนคาสิโนนอกแดน เส้นทางค้ามนุษย์และแรงงานผิดกฎหมาย เครือข่ายทุนต่างชาติสีเทา การค้าของเถื่อนและยาเสพติด การขนส่งไฟฟ้าหรือทรัพยากรอื่นผ่านเขตทับซ้อน เงินมหาศาลที่หมุนเวียนอยู่ตรงนี้ ไม่เคยขึ้นทะเบียนภาษี แต่มักขึ้นทะเบียนอยู่ในความสัมพันธ์ของกลุ่มอำนาจ ยิ่งยึดชายแดนได้มากเท่าไหร่ ยิ่งยึดกระแสเงินใต้ดินได้มากเท่านั้น สงครามใดที่ประชาชนไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ แต่ต้องเป็นคนแบกรับผลลัพธ์ สงครามนั้นไม่ใช่ของประชาชน ชายแดนไม่ใช่เพียงพื้นที่ภูมิศาสตร์ แต่คือสนามต่อสู้ของความชอบธรรม ระหว่างรัฐที่เป็นของประชาชน กับรัฐที่ถูกใครบางคนครอบครองอยู่เงียบๆ